มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอชลน่านแจงสาเหตุแต่งตั้งตำแหน่งให้ภรรยา ยืนยันไม่มีเงินเดือน นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวถึงกรณีสังคมวิจารณ์แต่งตั้งแพทย์หญิงนวลสกุลบำรุงพงศ์เป็นคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข หมอก้อยภรรยา บอกว่ายอมรับว่าเรื่องนี้เป็นความเสี่ยงของตนเหมือนกัน แต่เนื่องจากมีความไว้วางใจมั่นใจในตัวหมอก้อย จากประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมาและอยู่เคียงข้างตน มาตั้งแต่การช่วยหาเสียงเลือกตั้ง ก่อนตัดสินใจแต่งตั้งดำรงตำแหน่งหมอก้อย ทำงานด้านการสื่อสาร มีเพจ เฟซบุ๊ก และทำธุรกิจที่ดิน ทั้งนี้การแต่งตั้งหมอก้อยเพื่อให้มีตำแหน่งมาขับเคลื่อนงานด้านสองด้าน ได้อย่างราบรื่น หนึ่ง งานด้านการสื่อสารข้อมูลทางการแพทย์เพื่อแก้ไขปัญหาการสื่อสาร ทั้งบุคคลและองค์กร โดยการเป็นการอบรมเจ้าหน้าที่พยาบาลด้านการสื่อสารกับผู้ป่วย เนื่องจากหมอก้อยมีความเชี่ยวชาญและก็ถนัดด้านนี้ เคยดำรงตำแหน่งผอ.สำนักงานสารนิเทศกระทรวงสาธารณสุข สอง การดูแลระบบสวัสดิการความมั่นคงให้กับพี่น้องที่ทำงาน ผู้ให้บริการในกระทรวงสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ พนักงาน ข้าราชการและลูกจ้าง เนื่องจากหมอก้อยเคยดำรงตำแหน่งและทำงานผอ.โรงพยาบาลชุมชนมาก่อน นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่ายืนยันว่าการแต่งตั้งหมอก้อย แค่ให้อำนาจในการขับเคลื่อนงานและไม่มีเงินเดือน ไม่มีและผลประโยชน์ใส่ตัวอย่างแน่นอน เนื่องจากประสบการณ์การทำงานของหมอก้อยก็จะเข้ามาช่วยสแกนคนที่เข้ามาทำงานใกล้ชิดกัน หากมีก็จะขึ้นแบล็คลิสต์ทันที และยืนยันการแต่งตั้งให้อำนาจเพื่อเข้ามาทำงานไม่ได้เข้ามาสั่งหมอ และตามลักษณะการแต่งตั้งทางการเมืองต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ หมอชลน่านแจงสาเหตุแต่งตั้งตำแหน่งให้ภรรยายืนยันไม่มีเงินเดือน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ